ภาพโหดมากฮะ คือ อันนี้คือการเล่น PS2 นะครับ ผ่าน Emulator โดยคือหลักๆเลยวันนี้ผมอัปเกรดในส่วนของตัว การ์ดจอที่มันมี ความแรงมากขึ้น แล้วก็ จะว่ายังไงดี พอการ์ดจอมันแรงมากขึ้นก็เลยปรับ resolution ให้มันสูงขึ้นตามที่ผมเคยพูดไว้ว่าต้องการแบบไหนนะครับ ก็คือ เป็นความละเอียดที่มีระดับของ 4K นะครับ คือ พอปรับเป็นระดับ 4K แล้วก็ ต้องยอมรับเลยครับว่า พลังของตัว การ์ดจอที่มีนะครับ จับคู่กับตัวของCPU i5 นะครับ คือเรียกได้เลยว่าพลังเนี่ยเหลือเฟือมาก ในการเล่น Emulator คือ ในการ เล่น Emulator เนี่ย มันทำให้ได้ภาพ ที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งฮะ ถ้าเราปรับ Resolution ที่มันมีความละเอียด ให้ตรงกับจอ คือ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่า จากเกมพื้นๆธรรมดาที่เราเห็นบนจอแก้วบนอะไรเนี่ยนะครับ เมื่อมันมีการปรับ ในส่วนของตัว resolution ใหม่นะครับ ให้มันสวยงามขึ้นเนี่ย มันกลายเป็นว่า เราได้มุมมองในการเล่นเกม ที่ต่างจากเดิม ไปอีกนะฮะ คือ ความสวยในเกมเนี่ย ต้องยอมรับเลยครับว่า ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมคิดว่าใครที่มีคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ เป็นสายเล่นเกม PC อยู่แล้วนะฮะ มีคอมพิวเตอร์เอาในไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างก็เอาลองมาเล่น Emulator ดูฮะ เราลองเอามาใช้เล่น Emulator ของ PS2 เนี่ยนะฮะ คือ PS2 เนี่ยมันมีเกมดีๆให้เล่นเยอะ นะครับ แต่ว่าเราเอามาเล่น ปรับความละเอียดให้มันสูงขึ้นเนี่ย มันได้อารมณ์ในการเล่นจริงๆครับ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะฮะ ไม่ได้พูดแบบเข้าข้างตัวเองอะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบ ลงทุน หลายบาทแล้วมาอวยให้ตัวเองอย่างเงี้ยครับ ผมบอกได้เลยว่า มัน ความอลังการของมันเนี่ย สุดจริงๆนะฮะ จากเกมพื้นๆธรรมดานะฮะ แต่พอมันปรับเข้าสู่ในความละเอียดที่มันสูงขึ้นนะฮะ ภาพมันเนี่ย เหมือนกับเป็นการ จะพูดว่าอย่างไรเป็นการ reboot เป็นการ reboot อารมณ์ในการเล่นเกมนะฮะ กลับมาอีกครั้งเลยฮะ ผมบอกได้เลยฮะ คือเกมบางเกมเนี่ย เราเล่นบน PS2 เนี่ยก็สนุกอยู่แล้วนะฮะ แต่พอ ยิ่งมาเล่น ใหม่ บนความละเอียดที่มันสูงขึ้นเนี่ยนะฮะ ในภาพที่มันชัดขึ้นเนี่ย มันทำให้ความสนุกในเกมเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ เกมมันดูดีมากขึ้นนะฮะ ยิ่งการ์ดจอ มันมีพลังเหลือเนี่ย ความ smooth ในเกมเนี่ย มันก็ตามมา คืออย่างเช่นในเกมเนี้ยก็ ปรับ max เลยที่ระดับ 4K นะฮะ ปรับ max เลย texture ก็ เป็นแบบธรรมดา Force นะครับ AA เนี่ยก็ปรับแค่คูณ 2 นะครับ แต่โดยที่ว่า ตัวเกมเนี่ยมันมี resolution มันสูงอยู่แล้วนะฮะ มันก็เลยทำให้ กลายเป็นว่า เราได้สัมผัสความสนุก จากเกม ในรูปแบบใหม่นะฮะ โอ้ขอโทษทีเล่นไปบรรยายไปเนี่ย ไม่ค่อยได้สมาธิ นะฮะแต่ว่า เชื่อได้เลยว่านะครับผมเชื่อได้เลยว่าหลายคนเนี่ยเคยลองมาแล้ว นะฮะ อย่างผมเนี่ย ในยุคที่เครื่อง Play 2นะครับ มันวางตลาดเนี่ยบอกตามตรงว่าตอนนั้นยังเรียนมหาลัยอยู่เงินก็ไม่ค่อยมีนะครับ เรียนมหาลัยเงินไม่ค่อยมีเล่นคอมพิวเตอร์ก็ไปเล่นใน ห้องสมุด เล่นเน็ตเล่นเพิร์ดเล่นแชทอะไรไปนะ Play 2เนี่ยเมื่อก่อนจะอยู่กับบ้านแถวบ้านจะมีพี่ชายคนหนึ่งที่แกจะชอบเล่นเกมนั่นแหละฮะ ก็ถึงได้มีโอกาสได้ไปเล่นบ้างจับบ้างตอนเรียนมหาลัยก็ Counter Strike มากกว่านะฮะกับพวกเพื่อน ก็เป็นอย่างนั้นไปเนี่ยฮะนี่ก็คือกลายเป็นว่า เหมือนกลับมาเจอ ของดีอีกรอบ นะฮะที่ เหมือนกลับมาเจอของดีอีกรอบเลยที่ทำให้ อารมณ์ในการเล่นเกมเนี่ย มันกลับมาอีกครั้งนะฮะ ยังไงเนี่ยผมเล่นไปคุยไปเนี่ยคลิปมันก็จะมีความยาวแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะหยุดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง หยุดคลิปไปก่อน มันเยอะมันพูดนานไม่ได้โอ้ขอโทษทีฮะพอดีจังหวะเดี๋ยวยังไง คือคิดว่าถ้ามีโอกาสนะครับ Play 2 Emulator PSX 2.net นะครับเข้าไปโหลด Emulator มา โหลด BIOS นะครับแล้วก็เลือก ISO เกม หามาลงเล่นนะครับถ้ามีคอมพิวเตอร์ที่มีความสามารถอยู่เชื่อได้เลยว่า ความสนุกในการเล่นเกมเนี่ยของ Play 2เนี่ยจะกลับคืนมา คือนอกจากการเล่นบนตัวเครื่อง ที่เราเคยเล่นมาแล้ว ถ้าเรา ได้ภาพที่มันมีความละเอียดความ smooth นะครับในการเล่นมากขึ้นเนี่ย กับจอที่มีขนาดใหญ่ นะฮะ เราจะได้รับอารมณ์ความรู้สึก ที่ผมเชื่อว่าคนออกแบบตัวเกมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันคือการ reboot ระบบ เพื่อการเล่นเกมที่ดีในอีกรูปแบบหนึ่งแม้ว่าจะต้องลงทุนหน่อยในการหาคอมพิวเตอร์ที่มีสเปค ที่ดีขึ้นมานะครับก็ เรียกได้ว่าไหนๆมีคอมพิวเตอร์แรงแล้วก็เอามาเล่นให้มันคุ้มก็แค่นั้นนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมคงใช้เวลาหลังจากนี้ในการเล่นเกมให้มากขึ้นนะเพราะรู้สึกว่า มา ได้ เกือบถูกทางที่ตัวเองมองหาละ โอเคครับเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปที่ตรงเท่านี้ ยังไงขอบคุณมากสำหรับคนที่ แวะเข้ามาในคลิปของแอดมินหนุ่มทาง YouTube นะครับหรือว่าอาจจะมีการโพสต์ผ่าน Facebook My Console Game หรือ Retro Modi หรือโปรไฟล์ส่วนตัวก็ได้ขอบคุณมากครับที่นั่งเสียเวลารับชมขอบคุณครับ